สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ เย็นวันจันทร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ ที่ 7 ละมั้งวันนี้นะครับ ผมมีมิตซูบิชิ รุ่นใหม่แล้วกันนะ TB นี่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าสวยที่สุด สวยประจำเดือนธันวาคมและสวยที่สุด ในร้านแล้วกันนะครับ สวยที่สุดในร้านที่เรามีณตอนนี้นะฮะ ผมเคยลงมากีตาร์สวยที่สุดไปแล้ว พอพี่ท่านหนึ่งปิดไปปุ๊บ หลายท่านโทรเข้ามานะครับ และวันนี้ สิ่งนั้นกลับมาแล้วนะครับ คือตัวที่สวยที่สุดในร้านนะครับ มันแทบจะ 100% เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วทราบไหมครับว่าโชอิชิโร่ทิ้งมาทำไมครับ เขาทิ้งมาเพราะสายคันเร่งขาด แต่พอเราผ่าดูข้างในเนี่ย โอ้โห ใช้งานน้อยมากเลย นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันสวยที่สุดนะครับ สังเกตจากสติกเกอร์นี่ก่อน เห็นไหม นะครับ ตำหนิมีนิดเดียว ตำหนิมีแค่เนี้ย ถลอกหลังคา ตรงเนี้ย อันนี้ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะมันทับกันมาในตู้ นะฮะ แล้วดูสติกเกอร์หางนะครับ ไม่มีถลอกเลย เห็นไหมฮะ ไม่มีถลอกเลย นะครับ เต็มๆเลย สวยสมบูรณ์แบบมากตัวนี้นะ แล้วที่สำคัญน้ำหนัก เบาเพียง 4 กิโลนิดๆนะฮะ อีกสำคัญอีกจุดหนึ่งคือลานเบา เห็นไหมลานกระตุกเบานะครับ และที่หลายท่านชื่นชอบมิซูก็เพราะว่ามันแว้นมันแรง มันแรง เดี๋ยวแรงแค่ไหนมาชมนะครับ มาชมดู สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะ ตัดง่ายนะฮะ ใครได้ตัวนี้ไปนี่ลืมเลยนะครับ หมายความว่า กว่าจะซื้ออีกทีนึงก็โอ้โหนานยาวนานเลยนะครับ ตัวนี้คือใหม่จริงๆครับ ใหม่จากภายในสู่ภายนอกเลย พอเราผ่าดูหัวลูกสูบก็ดีคราบเขม่าหรืออะไรต่างๆอ่ะคัด ร่องรอยการใช้งานนี่น้อยมาก เข้าใจว่าสายคันเร่งขาดปุ๊บ ลูกพี่ทิ้งเลย ลูกพี่ทิ้งเลยนะฮะ เรามารู้เอาทีหลังนะครับ ผมก็พยายามสังเกตว่าเอ๊ะมันใหม่ขนาดเนี้ย เขาทิ้งมาทำไมนะฮะ เราก็ ผ่าดูข้างในก่อนนะครับ จากนั้นก็บริการจนสุดท้ายมารู้ว่าอ๋อสายคันเร่งขาดนะครับ สายคันเร่งขาด ลูกพี่ทิ้งเลย <laughs> โอ้โห โอ้ยเสียดายจริงๆนะตัวนี้ 3,800 ครับ รวมส่งให้เรียบร้อย ใครเก็บปลายทาง 3,900 โอนเงิน 3,800 บาท มีใบมีด มีสายสะพายให้ นี่คือ มิตซูบิชิ TB นะฮะ TB นี่คือรุ่นใหม่นะฮะ ลานเบานะฮะ นี่ ผู้หญิงตัดได้แม่บ้านนะแม่บ้านตัดได้ผู้สูงวัยตัดดีน้ำหนักเบานะฮะน้ำหนักเบา แล้วที่สำคัญคือใหม่ นะฮะแล้วราคาที่เราขายไม่ถึงครึ่งหนึ่งของของใหม่ด้วย นะครับ ผมจะ หาแบบนี้ให้พี่อีกตัวหนึ่งผมตอบพี่ตรงนี้เลยว่าผมไม่รู้จะหาอีกได้อีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ ใครชื่นชอบก็ปิดเอานะครับ 3,800 บาทแบบโอนเงิน 3,900 บาทแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็สวยครับสวยไม่มีที่ติเลยมีถลอกแค่หลังคาที่เดียวเท่านั้นที่เหลือนี่ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันครับสวัสดีครับ